เฮ้ยจินลิต เฮ้ยจินลิต
คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ไลน์ก็ดี
เรื่องจากเมลวันนี้นะคะชื่อเรื่องว่ากระจกหลอนที่ออสเตรเลียค่ะเรื่องเล่าของคุณมิกกี้นะคะแต่วันนี้จะเล่าโดยพี่เนยค่ะ พี่เนยก็พร้อมแล้วนะคะทุกท่านอ่ะ เปิดไมค์
โอเคพร้อมแล้วใช่ไหมเอ่ย
อ่ะจบแล้วขอฝากเรื่อง <laughs> ยัง อ่ะได้เลยฮะอุ้ยน่าสนใจอ่ะชอบชอบเรื่องต่างประเทศ
มีรูปด้วยนะอยู่ในกลุ่ม
ไหน
ลองเปิดดูก่อน
จะบึบจะบึบ
โอเคค่ะเรื่องจากเมลวันนี้นะคะมาจากคนมิกกี้นะคะ
ค่ะ
ชื่อเรื่องว่ากระจกหลอนที่ออสเตรเลีย ก็คือ ก่อนอื่นที่ประเทศออสเตรเลียน่ะจะมีเหมือนกับ เขาจะชอบเอาของหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่ไม่ได้ใช้อะแต่ละบ้านมาวางหน้าบ้าน
ค่ะ
แล้วผู้คนที่ผ่านมาผ่านไปอ่ะใครถูกใจอันไหนใครอยากได้ก็สามารถหยิบไปได้เลยใช่ไหมคะ
อืม
คุณมิกกี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปหยิบเฟอร์นิเจอร์ของบ้าน เพื่อนบ้านมาซึ่งมันเป็นกระจกบานสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่ๆและขอบกระจกทั้งสี่ด้านจะเป็นขอบไม้
ค่ะ
ที่เจนเห็นรูปเมื่อกี้แหละ
อืม
ซึ่งคุณมิกกี้บอกว่าพอเขาเห็นอ่ะเขาชอบเลยเขาถูกใจเพราะว่าตัวคุณมิกกี้เองอ่ะเขามีงานอดิเรกอย่างหนึ่งคือทำพวกเครื่องหัว พวกเวล พวก ที่คาดผมที่แบบ
อืม
handmade อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็เลยแบบอยากได้บานกระจกบานเนี้ยไปตั้งเวลาเขาทำงานเวลาเขาทำเครื่องหัวอันนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะลองใส่ลองดูเพราะว่ากระจกมันก็มีความวินเทจ
อืม
เหมือนกับสไตล์เขาอะนะคะ เขาก็เลยอุ้ยชอบจังเลยก็เลยจอดรถแล้วก็ นำกระจกบานนี้กลับบ้าน ทีนี้พอไปถึงบ้านนะคะ คุณมิกกี้บอกว่า กระจกบานนี้มันหนักมากแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะไปวางไว้มุมไหนเขาก็เลยแอบแอบไว้ก่อน พอตกกลางคืนคุณมิกกี้บอกว่าเขาฝันว่า
อืม
เขานอนอยู่แล้วเขาได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะกระจกอย่างเงี้ย ในฝันเขาก็เลยหันไปมองกระจกบานนั้นน่ะนะคะปรากฏว่าเขาเห็นเป็น ร่างใหญ่ๆผอมๆดำๆมองไม่ออกว่าเป็นชายหรือหญิงแต่ว่า ผมมันยาวแบบลากพื้นเลยนั่งกอดเข่าอยู่ตรงหน้ากระจกบานนั้นในฝันนะ
โอ้โห อ่า
คุณบิ๊กก็บอกในฝันนะมันน่ากลัวมากมากมากเพราะว่ามันเหมือนจริงไปหมดเลย พอรุ่งเช้าเขาตื่นมาเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็คงคิดว่ามันน่าจะเป็นแค่แบบความฝันแหละอะไรเงี้ยไม่ได้คิดมากแล้วก็ไม่ได้บอกสามีไม่ได้บอกคนในบ้านอะนะคะ
ค่ะ
ทีนี้พอ ช่วงบ่ายเขาก็หยิบกระจกบานนั้นแบบเหมือน จะยกแล้วก็ไปวางตามมุมบ้านว่าเอ้ยมันวางตรงไหนถึงจะสวยวางตรงไหนถึงจะสะดวกแก่การทำงาน
อ๋อ
ปรากฏว่าตอนยกอ่ะเหมือนนิ้วเขาอะไปโดนขอบไม้หรือขอบกระจกอะไรสักอย่างบาดทำให้เกิดแผลแล้วก็มีเลือดออกมาเล็กน้อยนะคะด้วยความที่เขายังจับกระจกอยู่อะเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำไงกับเลือดที่มันไหลเขาก็เลยปาดไปตรงขอบไม้แป๊บแบบเหมือนเช็ดให้มันไม่หยดอ่ะ
ค่ะ อา โอ้ๆๆค่ะ
ประมาณนั้นทีนี้เขาก็เลยเอาไปวางใกล้ๆกับโต๊ะทำงานเครื่องหัวของเขาจัดองศาจัดมุมอะไรให้มันดูสวยให้แบบพอ นั่งโต๊ะทำเครื่องหัวเสร็จปุ๊บสวมปุ๊บหันไปแล้วแบบสามารถ
อาดูได้อา
ส่องได้ดูได้เลยทีนี้ เขาก็ไปวางไว้แต่ว่า นิสัยของคุณมิกกี้อ่ะเขาชอบทำอะไรพวกนี้ตอนกลางคืนเพราะเขาบอกว่ามันเงียบมันมีสมาธิมากกว่าเขาก็เลยวางไว้ก่อนรอตอนกลางคืนค่อยมาทำประดิษฐ์ เครื่องหัว handmade เนาะทีนี้เวลาผ่านไปถึงเวลาที่คุณมิกกี้จะต้องทำงาน เขาก็นั่งขดลวดนั่งติดกาว ร้อนอะไรของเขาไปอะนะคะปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงเคาะกระจกเหมือนในฝันเลย มาเป็นจังหวะแบบช้าๆสลับเร็วบ้างเขาก็เลย คิดในใจว่าไม่ใช่ไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเสียงไม้ลั่นในบ้านหรือสามีเขาทำอะไรหรือเปล่า
อืม
ปรากฏว่า มันไอเสียงเนี้ยมันไม่หายไปสักทีแล้วมันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
คุณมิกกี้ก็เลยหันไปมองที่กระจก แล้วก็พูดกับตัวเองนะว่าแบบอย่านะ
อา
แบบ ฉันไม่ได้ขโมยหรือฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะอย่ามาหลอกฉันอยู่ๆเสียงเงียบเงียบเลย คุณมิกกี้ก็ทำงานต่อทำทำทำจนงานเสร็จ ก็เข้านอน คืนเนี้ยคุณมิกกี้ก็ฝันอีกค่ะแต่เป็นฝันที่เหมือนต่อเนื่องจากฝันคืนแรก
อืมๆ
แต่ร่างนั้นไม่ได้นั่งกอดเขาแล้วคุณมิกกี้เล่าว่าในฝันนะร่างนั้นนะยืนมองเขาอยู่ข้างเตียงและก้มหน้าแล้วจำตอนแรกที่บอกได้ไหมว่าผมมันยาวถึงพื้นอะ
อ้อๆๆ
ผมก็ยาวถึงพื้นแต่มา สะบัดอยู่ข้างหน้าคุณมิกกี้
อ้อ
คุณมิกกี้บอกว่ามันน่ากลัวมากเขาตัวสั่นเหงื่อแตกแต่ทำอะไรไม่ได้จนสามีที่นอนกับเขาอะค่ะต้องมาเขย่าตัวแล้วก็แบบตื่นเป็นอะไรเธอเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย คุณมิกกี้เขาก็เลยเล่าความฝันทั้งคืนแรกแล้วก็ คืนที่สองเนี่ยให้สามีฟังตอนนั้นเลย สามีก็ด้วยความที่สามีเขาเป็นคนต่างชาติอะเขาบอกโอ๊ยไม่มีอะไรหรอกเธออาจจะคิดมากไปเองหรือเปล่าเธออาจจะไปดูหนังอะไรมาหรือเปล่าแล้วก็เก็บมาฝันหรือเปล่า คุณมิกกี้ด้วยความที่แบบก็คงจะจริงแล้วก็ไม่ได้อยากเล่าอะไรไปมากกว่านี้นะคะกลัวสามีคิดมากก็เลยปล่อยผ่านไป ปรากฏวันเวลาก็ผ่านไปจน วันเนี้ยเป็นวันที่คุณมิกกี้บอกว่ามันต้องเอากระจกบานเนี้ยไปทิ้งเลย ก็ คือว่าเขานั่งทำงานตอนกลางคืนเหมือนเดิม เสียงเคาะกระจกเหมือนเดิมเลย
อืม
แต่ทีเนี้ย เขาห่างตามันไม่ได้มาแต่เสียงเขาบอกเขาเห็นเป็นผมที่ยาวถึงพื้นอยู่หน้ากระจกจริงๆ
อืม
แล้วเป็นผมที่สะบัดเหมือนคนทำอย่างเงี้ยสะบัดไปสะบัดมาสะบัดอยู่หน้ากระจก คุณมิกกี้บอกว่า เขาเข้าใจคำว่า ขนลุกก้าวขาไม่ออกฉี่แตกแบบกลัวผีจนพูดไม่ออกทำอะไรไม่ถูกเหมือนขนหัวลุกมันตั้งไปหมดทั้งตัวค่ะเขาเข้าใจคำนั้นเลย
อืม
แต่เขาก็กั้นใจไปหยิบผ้าที่เป็นเศษผ้าที่เขาจะเอาทำเครื่องหัวเศษผ้าเยอะๆอะค่ะเอามาแล้วก็คลุมกระจกไว้แล้วก็ทำมันก็ได้ไม่ให้เขาเห็นกระจกคลุมแล้วเขาก็วิ่งไปนอนกับสามี
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็จับมือสามีไว้แน่นแล้วเขาก็ข่มตาตัวเองจนหลับนะคะ ตอนเช้าตื่นขึ้นมา คุณมิกกี้กั้นใจยกกระจกนั้นพร้อมกับผ้าทั้งหมดอะ
ค่ะ
ไปไว้ในรถแล้วก็ขับรถไปไว้ที่บ้านหลังเดิมที่เขาไปหยิบเฟอร์นิเจอร์นี้มา
อืม
ปรากฏว่าบ้านหลังนั้นอะตอนแรกที่เขาเห็นมันคือบ้านปกติแหละแต่ตอนนี้มันเต็มไปด้วยวัชพืชเต็มไปหมดเลยคือเหมือนเป็นบ้านร้าง
อ๋อ
เป็นบ้านไม้ที่ผุพังเขาก็เห็นแล้วเขาก็ตกใจเนาะแต่เขาก็วางกระจกบานเนี้ยไว้หน้าบ้านแล้วเขาก็ พูดออกมาเป็นเสียงเลยว่าแบบขออโหสิกรรมเอามาคืนแล้วนะอะไรประมาณนี้เป็นภาษาไทยซึ่งคุณวิกกี้ก็มีวงเล็บไว้นะคะว่า เขาไม่รู้หรอกว่าผีตอนนี้ชาติไหนแต่ด้วยความที่ผมมันดำเขาคงคิดว่าเป็นเอเชียเหมือนกันเขาก็เลยพูดภาษาไทยออกไป
อ๋อ อ่า อ๋อ
เสร็จปุ๊บ เขาก็ขับรถกลับมาบ้านใช่ไหมคะแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนสนิทที่ออสเตรเลียฟังนั่นแหละ เพื่อนเขาตอบกลับมาว่า เธอจำตอนที่เธอบอกว่า นิ้วเธอบาดได้ไหมแล้วเลือดออกแล้วเธอไปป้ายกระจกอะ
อืม
คือเขามีความเชื่อว่าเลือดอะพอไปป้ายสิ่งของอะไรที่มีอะไรแบบเนี้ยสิ่งสถิตอยู่เหมือนเป็นการไปปลุกเขาเป็นการไปเชิญเขาทำให้เธอแบบเห็นเขาแล้วเขาสามารถออกมาจากสิ่งสิ่งนั้นได้เนี่ยเขามีความเชื่ออย่างเงี้ยคุณมิกกี้ก็เลยแบบว่าเออเขาต่อไปนะคือเขาเข็ดแล้วเวลาเขาเลือกของอะไรก็คงจะแบบให้มันดีหน่อยให้มันใหม่หน่อย
อืม โอ้ย
ใช่เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะจากคุณมิกกี้
อืม โอ้ยน่ากลัวนะพี่เนย
เออน่ากลัวสนุกสนุกแล้วแบบแนบรูปมาให้แล้วกระจกมันน่ากลัวจริงนะมันเป็น
กระจกมันเก่าเก่าอยู่อะอืม
เออเก่าเก่าไม้เก่าเลยอ่ะ
อืม
แต่ก็ดูบ้านใหญ่แต่ก็เออสนุกดีสนุกดี
เพราะว่าของต่างประเทศอ่ะการเลือกซื้อของมือสองหรือไปเอาของมือสองมามันก็เยอะอะหลายๆบ้านเลย
อืม อืมใช่ใช่ใช่
อืม โอ้ยขนลุก
ขนลุก
ขน
มีประสบการณ์กับกระจกปะเนี่ย
ไม่แต่ว่าเจนกลัวกระจกอยู่แล้ว
อ๋อเออใช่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 
เวลาส่องอะกลัวหน้าตัวเอง ล้อเล่นค่ะล้อเล่นไม่แต่กระจกอะมันน่ากลัว
ใช
เพราะว่าเวลาส่องไปอะถ้ามันเห็นหน้าตัวเองอะไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามันเห็นอะไรบางอย่างที่เราหันหลังกลับไปแล้วมันไม่มีอะ
่ อืม อืม อ่า
อันเนี้ยน่ากลัว
ก็เซอร์ไพรส์เลย
ใช่ไม่ใช่แค่กระจกนะพี่เนยเงาสะท้อนด้วย
<laughs> เออเงาน่ากลัวจริง
เหมือนเรื่องของพี่เอมมี่
อ่า
ที่เคยมาเล่าใน ชื่ออะไรนะ
ห้องผีเหียน
ห้องผีเฮี้ยนพี่เอมมี่เป็นแอร์โฮสเตส
แอร์โฮสเตสค่ะ
แล้วอันนั้นเขาน่าจะไปนอนต่างประเทศ
เกาหลีเออเกาหลี
อ่ะเออเออใช่ใช่ แล้วเขาเห็นผ่านทีวีเห็นผ่านโทรทัศน์
โอ้ยน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
เหมือนแบบกระพริบตาทีหนึ่งอะค่ะสิ่งที่เห็นก็ย้ายที่กระพริบตาอีกทีย้ายที่อีกไปลองหาฟังกันได้อ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ห้องผีเฮียน
ห้องผีเฮี้ยนนะคะ
น่ากลัวมากเรื่องพี่เอมมี่อ่ะว้าวมาก
อืมอืม ใช่ส่วนถ้าใครที่มีเรื่องจากเมล
ใช่
อยากจะส่งมาเพราะว่าไม่กล้าจะมาเล่าหน้าไมค์
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะส่งมาได้ค่ะที่
The Ghost Radio Thailand @gmail.com ค่ะ
อ่าอ่าโอเค
เฮ้ยจินลิต เฮ้ยจินลิต
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ ไลน์ก็ดี